วันนี้เราจะมาทดสอบความรู้นิต้านะครับ เพื่อแลกกับการกินเจเล่บิวตี้นะครับรสองุ่นที่นิต้าชอบ โอเคไหมคะ
ที่
โอเค พร้อมแล้วเราไปทดสอบกันได้เลย
อังสัมมาสัมพุทโธปะปะยา สัมภาระจิมิ
กรา
ยา
บ สวัส
กาโดปะบะอะธัมโมอัมมาสามิ
กรา
กา
บสุปฏิปันโน สุปฏิปันโน
โน โนซาซา
สาโมสาวกะ
ทังโท ทังทังปะ
นะ
อามามิกา
A B C
A B C D E F G H I J K M N O P
Q
R S T U V W X Y and Z.
เก่งอ้าวกอไก่ถึงฮอนกฮูก
ก็ ใจ โจใจไทยเรามาช่วยทางเราไปเท่านา คนหิงขา หาขังข้างขวา ดูใจท่า ไป
งูใจกล้าแล้วไงต่อ
ดูใจท่าอาจารย์ให้ดีสิ่งดีจังจังยิ่งนี้ตัวรังที เสียชุนตัน เชื่อว่า
ต่อชดา
อาจารย์สายพันธุ์ จากสันหัน จากขวาหาย
ต่อฐานเข้ามา
หรอเธอนั่งเช้า เธอเด็กงง
นอนเนน
ไม่มอง
ดอเด็ก
เลยมุน ดาวลังตุง
อุ้ย <laughs> ต่อถุง
ทน อาจารย์อาจนจุงเอ ลม
นอนหนู
บักไฟทำไมบักคงบาตาดำปิ้งทำยัง
ฝอฝา
ว่าชันชันทานวาวังตั้งไป
จังพอสำเภา
เขาจะวังใบมาที่ทัน
ยอยักษ์
เจ้าใด เจ้าชายไป ใจเย้าแบ่งดังเยาฉันยักหนาวฉันนะ
สอสือ
ตาลองเก็บใส่ผ้าตาใจลองเอายังงเอาตาด
โอู้อ้าวนับ1 ถึง 10ภาษาอังกฤษ
บาสี สี ไป ออกไป
ทีแล้วอะไร
A B C D E F G
นับ1 ถึง 10เป็นภาษาอังกฤษ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นางเงือกน้อย
นางเงือกน้อยตบพุ่มตบดาวตบพร้อมผมตัน กัน สี่ สี่ เธอ ฟ้า เทนเทนเทนเอาบาบดีชุบ
อ้าวรัก
อ้า
เก่งรักก็คือรัก
รักใครยงให้สมองเข้าใจ ฟ้ามีเจ กินน้ำใจ ไหล ไปให
ใส่ใจได้แต่
้ มองอาจจะแป๊บเปล่า อาจจะ จะไปกินเจนหน่อไหม
สิพาไปเลี้ยง
ไม่
สิขี่รถไถ
ให้นะ
ไอ้ก็
ว่า นะ
เพียงแต่น้องนะ
ไม่
เอามีอะไรจะโชว์อีก ฮะ
หังหัง
เอาเพลงช้าง
หัง หังหังหังโอ้เจเจเจพี่ปะ หังเบาตุกตุกเกาบังมังเอวบังนาเอเจียหังยอ
โอ้โห
หัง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 
เอาเป็ดมันกับกับ
จับจับจับเบ๊ใจ น้อง ก็ เอาตา
มีเพลงอะไรจะโชว์อีกมีเพลงอะไรอีก
เอาไป ตาใจ
เรียนเรียนเรียนไหม
เอ็น
เรียนเรียน go away
เวน เอาตาโด
<laughs> โอเคเก่งมากอ้าว เย้ดีใจกัน
ใจ
ขอบคุณค่ะ
คุณค่า
ชอบไหมคะ
ค่ะ
ชอบกินอะไร
โอเคอันนี้
เย้ ยิ้มหน่อย อร่อยไหมคะ
อะไร
<laughs> อร่อยทำไง เดี๋ยว